เก้า วิธีใช้น้ำอย่างประหยัด หนึ่ง รองน้ำใส่ถังใช้ถูพื้น รู้ไหมคะว่าเปิดน้ำจากก๊อกโดยตรงซักไม้ถูพื้น จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมากถึง สองร้อย ลิตรใน ห้า นาที สอง รองน้ำใส่ถังใช้เช็ดล้างรถ ช่วยประหยัดน้ำกว่าใช้สายยางถึง สามร้อย ลิตรต่อครั้ง สาม น้ำสุดท้ายอย่าทิ้ง น้ำสุดท้ายจากงานบ้าน เช่นล้างผักล้างจาน เอามารดน้ำต้นไม้ได้อีก สี่ ใช้ฝักบัวแทนสายยางในการรดน้ำต้นไม้ ซึ่งจะประหยัดน้ำได้มากกว่า ห้า เช็ดก่อนล้างรวม เช็ดจานก่อนล้าง จะช่วยลดการใช้น้ำลงได้มากขึ้น หก ปิดก๊อกขณะแปรงฟัน ใช้แก้วน้ำแทนการเปิดจากก๊อกโดยตรง ประหยัดน้ำได้ถึง เก้า ลิตร เจ็ด เสิร์ฟน้ำน้อยลงหรือลดขนาดแก้ว แปด ไม่กดน้ำเกินจำเป็น และไม่ใช้ชักโครกเป็นที่ทิ้งเศษอาหาร เก้า ตรวจสอบจุดรั่วซึม หมั่นตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำ เพื่อลดการสูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์